Got an internet crush. She's not a celebrity, but she's taken. So can't help falling in love.
Day two in Guangzhou นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปงานแฟร์กัน คือเรายังไม่ได้ทำบัตรเข้างานเลย แต่คุณแม่บอกว่าเขาอะให้ไปทำหน้างานได้ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะทำหน้างานได้หรือเปล่า แต่ก่อนไปเราได้ทำการสั่งกาแฟไว้ เดี๋ยวไปเอากาแฟกันก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่ากาแฟร้านไหนที่ควรค่าแก่การกิน ก็คือร้านนี้มันเป็นร้านกวางอันนี้นะคะ คือลาเต้เขาแบบอร่อยมาก โอเคเราได้กาแฟมาแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เขา collab กับเอลโมน่ารักมาก คือแบบยี่ห้อนี้ก็คือเขาจะ collab ไปทั่วเลย อย่างเช่นรอบที่แล้วเราก็เป็นลาบูบูใช่ไหมรอบนี้ก็มาเป็นเอลโมเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบหน้าเขาจะไป collab กับอะไร แต่ว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวจะไปเดินขึ้นรถเมล์นะคะ รถเมล์ก็คือนั่งสายเดิมก็คือสายสองสามเก้าแล้วก็นั่งไปประมาณห้าสถานีก็จะถึงงานแฟร์นะคะ เดี๋ยวพาขึ้นรถเมล์กันนะคะ เดินออกจากโรงแรมก็เลี้ยวขวามาเลย แล้วก็เดินตรงไปจะเจอป้ายรถเมล์ แล้วเราก็มารอรถเมล์เหมือนเดิม ถึงแล้วนะคะ งานแฟร์ก็คืออยู่ตรงข้าม เดี๋ยวไปเดินข้ามทางม้าลายกัน มาดูกันว่าจะหลงอีกไหม คือคุณแม่ต้องการไปตึก D Dock นะคะ แต่คือตอนเนี้ยเราไม่รู้ว่าเราอยู่ตึกไหนเลย แล้วก็ยังไม่ทำบัตรด้วย แต่คุณแม่มีบัตรแล้ว เดี๋ยวพาไปดูกันว่าเราจะรอดไหมนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ นะคะ คือแม่จะมาดูโซน D Dock พอดี เพราะฉะนั้นก็เข้าตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่านั่นแหละทำบัตรตรงไหนก่อนถามเขานะคะ คือเขาอะให้เรามาทำบัตรตรงนี้นะคะซ้ายมือตรงนี้ก็คือเดี๋ยวทำได้เลย ก็คือแบบที่ทำบัตร registration ก็เดินตามป้ายเข้าไปเลย ก็เดินตรงเข้าไปใน registration hall เลย ตามป้ายเลยเขาจะมีป้ายบอก อันนี้ก็คือยังทำไม่เป็นแต่ก็เดินเดินตามเขาไป อันนี้ก็คือเรากรอกจนเราแบบได้โค้ดมาแล้วนะคะ คือหน้าแบบทุกคนหน้าใช้ตอนสอบ บี เค อะค่ะทุกคนทุกคนก็แค่สแกนอันนี้นะคะ แล้วก็แบบเข้าไปในนี้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเขาต้องมีเขียนอะไรอีกไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันค่ะเขาจะมีภาษาอังกฤษเขียนบอกทุกอย่างเรียบร้อย แล้วก็แค่เอาพาสปอร์ตกับ คิว อาร์ code เมื่อกี้ให้เขาจบ เรียบร้อยนะคะ ทุกคนเราได้มาแล้วหน้าแต่ว่าหน้าแย่มากขออนุญาตปิดหน้าไว้ก่อน คนคือไอ้บัตรอันเนี้ยมันทำง่ายมากนะคะ แค่สแกน คิว อาร์ code เมื่อกี้แล้วก็เดินดุมๆๆเข้ามาเขาก็ทำให้เลยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ แล้วพอเราได้อันนี้ปุ๊บเราก็ไปเขตที่แบบเราอยากจะไปเดินดูงานได้เลยก็คือ ง่ายมากทุกคนใครก็คือแบบมาทำได้นะคะ ก็จะมีป้ายบอกตามทางเลยเข้ามาง่ายมาก แม่เราก็คือจะไปดูเขต ดี ทรี อันนี้นะคะ ก็คือขึ้นตามบันไดเลื่อนไปเลยนะคะ มันก็จะเป็นโซนๆแต่ว่าอันนี้อยู่โซนแบบกระเป๋าอยู่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินแบบไปเรื่อยๆ เพื่อไปหาผลิตภัณฑ์ที่คุณแม่ต้องการคือเหมาะสำหรับพวกคนที่แบบอยากทำธุรกิจอะไรใหม่ๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบมาขอสินค้านำเข้าได้ อันนี้ก็คือขอนำบัตรขออะไรจากเขาได้หมดเลย แม่จะไป Toy Children Baby อันนี้นะคะ ของแม่ก็คือสีเขียวก็คือนี่ อยู่ชั้นหนึ่งก็ลงไปเลย คือว่าฮอมันกว้างมากแล้วพวกเราก็เลยเดินผิดชั้นนะคะ คือชั้นที่แม่จะดูอ่ะมันอยู่ชั้นหนึ่งแต่เราอ่ะเดินขึ้นมาชั้นสองเดี๋ยวเราจะลงบันไดเลื่อนกัน คือมันใหญ่มากๆแบบสุดๆ ทุกคนต้องดูผังดีนะคะปีอ่ะมันน่าจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูกันว่า healthcare ของคุณแม่ข้างล่างมี product อะไรบ้าง Let's go นะคะฮอลที่คุณแม่จะมาดูก็คือ Children Baby Material Product ทาดา โอ้ my god ตุ๊กตาเยอะมาก
เขาต้อง pre-order เยอะแบบนี้
ว่าไหน ต้องพัฒนาความรู้เด็กเสริมทักษะต่างๆ แล้วพอขอร้านหนึ่งเขาจะให้ทั้งโบรชัวร์แล้วก็ให้อันนี้มาเลยนะคะนำบัตรต่างๆ ก็ติดต่อกันเองค่ะทุกคนมันเดินไปได้หมดเลย ติดกันหมดเลยทุกอันนะคะ แล้วก็แวะมาดูตุ๊กตานะคะ น่ารักมากก็คือใครที่แบบอยากสั่งผลิตก็คือขอโบรชัวร์เขาอะไรคนคือทางทางมันมีแบบหลายร้านมาก คือเราสามารถขอโบรชัวร์ได้หมดเลยอะแบบดีมากๆนะคะสำหรับใครที่อยากเริ่มธุรกิจอะไรใหม่ๆ Amazing ของแบบใหม่มาก อันนี้สวย ทุกคนอันนี้น่ารักมากเลยอะเป็นของเด็กน้อยนะคะ ทุกคนเรารู้สึกว่ามันสนุกมาก มันแบบว่าผลิตภัณฑ์เขาเยอะมากจริงๆ แล้วเราสามารถขอแบบนำบัตรเขาได้ แล้วก็สามารถสั่งเขาได้ด้วยว่าแบบจะเอาขั้นต่ำเท่าไหร่อะไรยังไง แบบถามเขาได้หมดเลยนะคะ เขาแบบบริการดีมากๆ แล้วทุกคนก็คือพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะฉะนั้นใครแบบอยากมาก็คือแนะนำจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แบบของมันน่ารักมาก นี่นะคะ แนะนำให้แบบเขียนเขาเรียกว่าอะไรถ่ายภาพแผนที่อันนี้เอาไว้ มันจะได้รู้ว่าแบบเราอยากเดินไปไหน นี่นะคะ แล้วเราก็เดินออกมาเพื่อที่จะไปเขตอื่น เราจะไปจุดตัว C กันทุกคน เขาก็จะมีป้ายบอกเลยทุกคนเดินตามออกไปก็คือง่ายมากๆนะคะ คือเดินไปเดินมาแล้วคุณแม่ก็บอกว่าหิวนะคะ ทุกคนคือในงานมันจะมีพวก เค เอฟ ซี McDonald's ให้กินด้วยก็เดินตามป้ายเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็คือหาไอ้ fabric material ไม่เจอที่คุณแม่จะเอาก็เลยกำลังเดินหลงๆกันอยู่ นี่นะคะ ทุกคนเรามากินข้าวกันอันนี้ก็คือแบบร้านอาหารอยู่ข้างล่างเลย ข้าวร้อยหยวนคือแพงมากขายต่างชาติสุดๆอะอันเนี้ยยำนำ มันก็ อร่อยดี ไก่ทอด แบบ โอเค กินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไป ซื้อ เอ้ยไม่ใช่ไปซื้อสิ ไปดูของกันต่อนะคะ อันต่อไปก็คือจะพาคุณแม่ไปดูผ้าฝ้ายก่อน แล้วเดี๋ยวก็ค่อยเดินไปอีกตึกหนึ่งเพราะว่าคุณแม่อยากดูพวก medical product ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าไอ้โซนผ้าฝ้ายเนี่ย มันอยู่ตรงไหน ใช่ปะ นี่นะคะ แม่จะไปดู raw material เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาก็คือจะไปอีกตึกหนึ่งมันจะเป็นทางเชื่อม เชื่อมกันแบบนี้เลย อันนี้เราก็เข้ามาอีกตึกหนึ่งแล้วนะคะอันนี้จะขายเกี่ยวกับพวกแบบผ้าเครื่องใช้ต่างๆอะไรอย่างนี้ มันก็จะมีพวกแบบผ้าต่างๆแบบนี้นะคะ
วันนั้นเขาส่งเป็นเมลมาให้พี่แล้วพี่ส่งให้หนู
ทุกคนคือตึกเนี้ยแบบมันขายแต่ผ้านะคะ ขายผ้าแบบไปเข้าโรงแรมบ้างขายผ้าไปตัดเย็บบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ค่อยมีอะไรที่แบบเราเราอยากได้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปโซน B-boy กัน ก็คือมันจะเป็นโซนเกี่ยวกับพวก medical อะไรอย่างงี้ ก็คือดูตามตาราง คือแนะนำว่าถ่ายรูปอีตารางนี้ไว้มันช่วยได้เยอะจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโซน B-boy มีอะไรนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราต่อแถวกันไปโซน B กันนะคะ ก็คือว่าโซน B อ่ะเขาให้นั่งรถกลับไปทางฝั่งโน้นเดี๋ยวเรารอนั่งรถกลับไปฝั่งโน้นกัน นี่คือโซน B ที่ขายพวกของแบบเกี่ยวกับพวก product healthcare นะคะ แล้วก็ขายของพวกสัตว์ด้วยแต่ดูแต่ให้ดูคนเยอะมาก โซนนี้ก็คือของของน้องหมานะคะ ก็คือโซนเครื่องสำอางอยู่ฝั่งนี้ และอันนี้ก็เป็นโซนน้องหมาเลย เต็มไปหมดเลยของเกี่ยวกับน้องหมา โอเค และอันนี้โซนที่สองที่เราพาทุกคนมานะคะ คือโซนพวก medical healthcare ก็คือเหมือนแบบเกี่ยวกับการแบบเขาเรียกอะไรสุขภาพทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่ามันมีอะไรมาโชว์บ้าง ก็จะมีพวกแบบถุงมือการแพทย์ต่างๆ แล้วก็แบบพวกของพวกเนี้ยแบบกายภาพต่างๆนะคะ เยอะแยะเลยทั้งทาง ก็แบบ จะมีพวกแบบที่วัดความดันอะไรอย่างงี้ เครื่องนวดแล้วก็แบบหูฟังอะไรอย่างงี้ของหมอก็มีโซนพวกนี้ก็จะขายพวกแบบวิตามินต่างๆ ทั้งหมดที่เกี่ยวกับ healthcare หมดเลยนะคะ ก็อีนวดมันแบบ super duper high-tech อ่ะ อันนี้ก็คือเหมือน เจียนจิงก็คือแบบนวดคอบ่าไหล่อะไรเงี้ย Amazing เวอร์นี่ก็คือดูของเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนเนี้ยเรากำลังจะเดินกลับโรงแรมเอาของไปไว้ก่อน แล้วเดี๋ยววันนี้พาไปเป่ยจิงลู่กัน มันจะเป็นถนนคนเดินกวางโจวอะไรเงี้ยที่แบบเขาบอกว่ามันต้องมา เดี๋ยวพาไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่าด้วยเดี๋ยวไปดูกันครับโอเค แต่คือตอนเนี้ยทางออกอยู่ไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ออกยังไงแล้วแบบคนเยอะมากคนมหาศาลมากนะคะดูดิ โอเคแล้วเราก็มาขึ้นรถเมล์หน้าห้างนะคะนี่คือเราขึ้น บี เจ็ด กลับโรงแรมนะคะคืองานแฟร์อยู่ตรงข้ามเราก็นั่งสายนี้กลับโรงแรม อันนี้ก็คือรอรถเมล์อยู่ เราก็นั่งรถเมล์กลับโรงแรมกันค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เรากลับมาห้องก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนออกไปเดินเล่นที่ถนน Beijinglu กัน คือเขาบอกว่ามันเป็นถนนคนเดินที่แบบต้องมา feel เหมือนเซี่ยงไฮ้ที่ต้องไปเดินหนานจิงลู่ กวางโจวก็ต้องมาเดิน Beijinglu นะคะ ใครบอกแม่จีนในเซียวหงชูบอกมาเราพาทุกคนไปดูกันว่าไอ้ถนนคนเดินเนี่ยมันมีอะไรกินบ้างนะคะนะคะ เดี๋ยวพอเรานั่งรถเมล์ไปลงที่ Beijinglu ก็คือไปขึ้นสถานีเดิมเลย อันนี้ก็คือสะดวกมาก นี่นะคะ เดี๋ยวเราต้องนั่งไปทั้งหมด สิบห้า สถานี ใครที่จะขึ้นรถเมล์จีนก็พกเศษเหรียญก็ได้ หรือว่าใครแบบมีอาลีเพย์ก็สแกนก็ได้นะคะ ทุกคนคือตรงเนี้ยโคตรจะเหมือนฮ่องกงเลย คือประเทศกวางโจวรถติดมากติดจนแบบลงเดินก็ได้อะคือติดแบบไม่ขยับเลยอะเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าแบบไม่ขยับนี่คือไม่ขยับยังไง ไม่ขยับเลยก็คืออย่างเงี้ยติดอย่างงี้มาแบบสี่สิบนาทีแล้วอะพวกเราก็เลยตัดสินใจเดินนะคะ เพราะว่ามันติดแบบ ขนาดเนี้ยทั้งที่ไฟก็เขียวแล้ว แต่ว่ารถไม่ขยับเลย งงมาก แล้วเราก็เดินตรงไปตามทางเลยนะคะเดี๋ยวมันจะถึง Beijinglu เอง ทุกคนอันนี้คือเขาทำอะไรกันคนเยอะมากเขาต่อคิวไปไหนกันก็ไม่รู้ แต่นี่ก็คือน่าจะถึงแล้วนะคะ Beijinglu ห้าแล้วมันก็จะเป็นแบบตลาดนัดไปทั้งทางแบบนี้เลยแต่คือคนเยอะมาก เดี๋ยวเราพาแม่เข้าไปหาอะไรกินในห้างก่อนแล้วค่อยเดินออกมาตลาดนัดคนเดินแล้วให้ดูคน โห ต้องสู้ฮึบ เราสั่งชานมไข่มุกไปเรียบร้อยนะคะ สั่งไปสองแก้วเดี๋ยวลงไปเอากัน ก็คืออยากให้ดูคนว่าคนมันแบบเยอะมากมันมหาศาลมากนี่นะคะ แล้วเราก็มาเอาชาร้านนี้คือเราอ่ะเห็นที่กวางโจวแบบมันมีสาขาเยอะมากก็เลยมาลองชาร้านนี้กัน คนเราสั่งเป็นชาองุ่นมานะคะ ใส่ชีสเหมือนเดิมส่วนคุณแม่สั่งเป็นอะไรนะเหมือนแบบชาจัสมินแล้วก็ใส่ชีสนะคะ แม่บอกอร่อยดีส่วนของเราก็คืออร่อยครีมชีสแบบนัวมากแบบเค็มแบบที่ชอบมากร้านนี้นะคะ ชื่อมอลลี่มอลลี่ทีอยู่ชั้นลบหนึ่งของห้างนี้นะคะ อร่อยมาก มาสุ่มร้านข้าวกันนะคะ เพราะว่าแบบทุกร้านคนเยอะหมดเราก็เลยอยากจะสุ่มร้านข้าวสักร้านหนึ่งเพราะหิวมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสุ่มได้ร้านไหนนะคะ คนมันเยอะมากใช่ปะเราก็เลยใช้วิธีการ กดบัตรคิวผ่านโทรศัพท์นะคะ แล้วก็กดไปเรื่อยๆร้านไหนแบบได้คิวก่อนก็กินร้านแหละ อันนี้ก็คือเราเดินแบบกดบัตรคิวมาสองร้านแล้วเดี๋ยวจะไปหาร้านต่อไปว่าจะกดบัตรคิวร้านไหนดีนี่นะคะ เราเลือกรอกินเป็นร้านนี้ เพราะว่าต่อคิวน้อยที่สุดแล้วนะคะ มันคือแบบเป็น feel เหมือนร้านอาหารพื้นบ้านของเขา นี่ก็คือโต๊ะอาหารที่ร้านอาหารให้เรานะคะ คือมันแบบอยู่ข้างนอกแล้วเป็นแบบอย่างเงี้ย feel ดินเนอร์ท่ามกลางแสงจันทร์ปะ และเมนูแรกคือข้าวผัดกุนเชียงนะคะ เป็นแบบนี้ รสชาติเป็นไงบ้างคะคุณแม่ ก็ใช้ได้ <laughs> นี่ก็คืออีกเมนูหนึ่งนะคะ เป็นแบบปลานึ่งซีอิ๊วมั้งน่าจะใช่ เมนูสุดท้ายของวันนี้คือไข่ตุ๋นกุ้งนะคะค่ะกุ้งก็คือ กุ้งน้อย
ฟรี
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะพาทุกคนไปเดินเล่นตรงนี้อีกนิดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวพากลับโรงแรมกัน เพราะว่าตอนนี้แบบคนก็เริ่มซาละ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าถนนคนเดินที่กวางโจวมีอะไรบ้างนี่นะคะมันก็จะเป็นพวกแบบร้านขายของแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นตึกไปเรื่อยๆแบบนี้เลย ให้ดูว่าคนเยอะมาก คนยังเยอะอยู่เลย คึกคักมาก โอเคแล้วเราก็แวะมาดูร้านเสื้อผ้านะคะ น่ารักมากดูดิ อันนี้ก็คือเสื้อผ้าที่เราได้มานะคะทุกคน น่ารักมาก เรียบร้อยนะคะ ได้ไป เท่านี้ โอเค เรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะกลับโรงแรมกันนะคะ แต่ว่าเราอ่ะจะไม่ขึ้น เอ็ม อาร์ ที เราจะนั่งเป็นรถเมล์แทน เพราะว่าเมื่อกี้คิวต่อ เอ็ม อาร์ ที คือยาวมาก เราก็เลยนั่งรถเมล์แทนนะคะ รถเมล์ที่นั่งกลับก็คือสาย หนึ่งแปดสอง ก็ถึงหน้าโรงแรมเหมือนกัน ก็เลยจะไปนั่งรถเมล์กันแทนนะคะ ที่กวางโจวร้านขายเสื้อผ้าแบบราคาถูกๆเยอะมาก มารอรถเมล์ก็คือเดินออกมาจากตลาดนิดหน่อยแล้วก็ถึงเลย โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็เดินตันต่ออีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็จะถึงโรงแรมแล้ว ได้เวลากลับไปนอนพักผ่อนแล้วค่ะทุกคนหลังจาก
สองหมื่นเก้าแล้วค่ะ
<laughs> หลังจากวันนี้เดินแบบโห สู้ชีวิตมานะคะ เดี๋ยวกลับโรงแรมกันค่ะ